กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Leopard Party ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าโอ้โหช่วงนี้นี่นะฮะถ้าดูเวลาถึงเวลาแล้วครับ ที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาพบกับสาวเซ็กซี่ทั้ง 21 คนนะครับของทาง Leo Girl <laughs> พลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าถามผมนะว่าซีซั่นไหนที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ โอ้โห7ซีซั่น42 เต้านะครับผมว่าผมเหมาหมดเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าแต่ละนางนี่ โอ้โห สดสดซิงซิงอ้ออ้อใสใสขาวๆทั้งนั้น เฮ้ยรอไม่ไหวแล้ว ถ้าพร้อมกันแล้วไปพบกับทั้ง 21 สาวกันดีกว่าครับ
มิวกี้ปลายาพดุงสุขค่ะ Sexy Leo Girl Season 6
Somebody shit happens to me, why and why I just try to live. Love's around.
ความเซ็กซี่ที่ไม่มีคำว่าสิ้นสุดของมิวกี้คงเกิดมาจากนิสัยส่วนตัวที่เป็นคนขี้อ้อน ชอบเอาใจ หัวเราะง่าย และก็ชอบ entertain ค่ะ มันจึงเกิดขึ้นได้กับทุกสถานการณ์มิวกี้จึงคิดว่าอันนี้แหละค่ะ มันเป็นความเซ็กซี่ที่ไม่มีคำว่าสิ้นสุดของตัวมิวกี้เองค่ะ
เก๋สรัญญาอัมพวัน Sexy Leo Girl Season 7ค่ะ ความเซ็กซี่ไม่มีที่สิ้นสุดในความหมายของเก๋ คือเสน่ห์ที่ไม่มีวันหมดไป เพราะว่าเสน่ห์ของเก๋คือความเซ็กซี่ที่สร้างความประทับใจให้คงอยู่ไปตลอดกาลค่ะ
แพม ทาราล็อกกี้ Sexy Leo Girl Season 5ความเซ็กซี่ไม่มีที่สิ้นสุดในความหมายของแพมนะคะ ก็แบบนี้แหละค่ะ ไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้น เพราะคนเกิดมาเซ็กซี่แบบนี้แล้วทำยังไงก็ดูเซ็กซี่ค่ะ จะขยับอิริยาบถทุกอย่างกิริยาเซ็กซี่หมดแบบนี้แหละค่ะ คือความเซ็กซี่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของแพมค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกเกดปุริมปัดเปี่ยมพิบูลค่ะ Sexy Leo Girl Season 4 ค่ะ ความเซ็กซี่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในความหมายของลูกเกดนะคะ ตราบใดนะคะถ้าโลกนี้ยังมีลูกเกดปุริมปรัดเปี่ยมพิบูลค่ะ ความเซ็กซี่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็จะยังคงอยู่ตลอดกาลแน่นอนค่ะ
Some bad shit happens to me, why and why I just try to live. Love's around, not for me, like of like the song I give.
สวัสดีค่ะ พลอยอิสยา Sexy Leo Girl Season 6 ค่ะ
Doesn't stop, everybody's moving crazy. Tonight, don't think too much, everybody's moving crazy. Hey boy.
ความเซ็กซี่ไม่มีที่สิ้นสุดของพลอยคือ ความเซ็กซี่ที่ไม่มีวันจางหายไป ยิ่งได้รู้จัก ยิ่งได้สัมผัส ยิ่งยากที่จะห้ามใจ It's like something you can't get enough. และนี่แหละค่ะ คือ Sexy Infinity ของพลอย
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม เรียกว่าซับกำเดาซับน้ำลายกันไม่ทันเลยนะครับ นี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้ชุดใหญ่นะครับ ผลไม้รวมกลับมาเจอกันกับ Leopard Party ครับ